สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อาจารย์ฝนมีประเด็นกฎหมายมรดกที่เป็นข้อสงสัยเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเงินประกันชีวิต หลายๆคนจะถามว่าเงินประกันชีวิตนำมาแบ่งมรดกให้กับทายาทได้หรือเปล่า และเป็นข้อถกเถียงกับทายาทอยู่เสมอ ประเด็นของวันนี้ก็คือต้องพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่จะมาแบ่งเป็นมรดกได้ คือทรัพย์สินและสิ่งต่างๆที่เจ้ามรดกเป็นเจ้าของหรือมีมาก่อนที่จะเสียชีวิต ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงเงินประกันชีวิต เงินประกันชีวิตนั้นได้มาตอนที่เจ้ามรดกต้องตายไปเสียก่อน เพราะเงื่อนไขของเงินนี้ที่จะจ่ายมาได้ต้องมีบุคคลที่เป็นผู้เอาประกันนั้นเสียชีวิตไป ก็คือเจ้ามรดกต้องเสียชีวิตไป เงินนั้นถึงจ่าย ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเงินประกันชีวิตไม่ใช่มรดก แล้วใครมีสิทธิ์ได้รับเงินประกันชีวิต ไม่ใช่ทายาทแน่นอนค่ะ ในเบื้องต้นเพราะไม่ใช่มรดก คนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินประกันชีวิต ก็คือคนที่เจ้ามรดกได้ทำไว้ว่า ระบุให้ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ในสัญญาประกันชีวิต แต่ถ้าเป็นกรณีที่ ไม่ได้ระบุบุคคลที่จะรับผลประโยชน์ล่ะคะ จะทำอย่างไร กรณีแบบนี้ก็เคยมีเกิดขึ้น และมีคำพิพากษาฎีกาไว้เป็นแนวทางเป็นบรรทัดฐานแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้ามรดกได้ทำสัญญาประกันชีวิตไว้กับบริษัทประกันชีวิต โดยที่ไม่ได้ระบุผู้รับผลประโยชน์ ศาลตัดสินไว้ว่าเงินนั้นแม้ไม่เป็นมรดก แต่เมื่อไม่ระบุผู้รับ ในสัญญาประกันชีวิต ก็ให้นำมาเป็นส่วนหนึ่งของมรดก และจัดการแบ่งให้กับทายาทเหมือนกับมรดกอื่นๆ นี่คือแนวทางในการจัดการเงินประกันชีวิตกับทรัพย์มรดก ข้อสรุปให้ท่านพิจารณาดังนี้นะคะ ดูก่อนว่าสัญญาประกันชีวิตที่เจ้ามรดกทำไว้ มีผู้รับผลประโยชน์หรือเปล่า ถ้ามีเงินนั้นต้องตกไปสู่ดังผู้รับผลประโยชน์แต่ถ้าสัญญาประกันชีวิตนั้นเจ้ามรดกไม่ได้ระบุผู้รับผลประโยชน์ เงินประกันชีวิตที่เกิดขึ้นก็นำมาเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์ในกองมรดก แล้วก็จัดแบ่งไปสู่ทายาทผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อตักเตือนหรือข้อแนะนำแบบนี้ค่ะ เมื่อท่านทราบข้อกฎหมายข้อนี้แล้ว ทุกครั้งที่คนใดจะทำสัญญาประกันชีวิต ให้ท่านคิดไตร่ตรองให้ดีว่าท่านจะระบุใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ ถ้าท่านต้องการให้เขาได้รับผลประโยชน์จริงๆโปรดระบุบุคคล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำให้กับสามีภริยาบุตร พ่อหรือแม่เป็นคนใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะทุกท่าน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้กับคนรอบข้างที่ท่านรัก หรือจะแชร์เก็บไว้เพื่อปรับในครอบครัวของท่าน สำหรับคลิปนี้อาจารย์ฝนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ